ไอตัวนี้ค่ะ ไปเลยเข้าบ้านขาวเข้าบ้าน ขาวเข้าบ้าน
มาแล้วลงมา มาลงมา มาเมื่อน้ำมา
ไปไหนแล้วคะไอ้ขาวยังเลย
ไม่
เข้าบ้านเอาเอาไม้เสียไม้เฮียโต ยังยังเลยเข้าบ้าน ไป
มันจะกัดแมวหรือวะ
หมาด้วยไปเลย ไอ้นี่พอมีเจ้าของมะกรูดมีเจ้าของก็สู้
เออ
ใช่ไหมล่ะ
อย่านะ
ยังเลยเอาไม้สิเอาไม้
ไม่ตามเจ้าของแล้วด้วยนะ
มันเก่งเนี่ยมันเก่ง
เฮ้ยแย่
ยัง ดูสิยังเลยเฮียโตมันจะทำคนเนี่ย เอาเนี่ยมาดูสิยังเลย ไปไอ้ขาวไป อย่าพี่เดี๋ยวไล่ให้
มันไล่ไล่ดมน่องเลย
ก็ใช่ไปเข้าบ้านลูกยังเลยมันดื้อไอ้
เจ้าของก็จะไปเฉย
ลูกผมก็ไม่สน ยังยังพี่อย่าเพิ่งระวังมาไปพี่ไป
หนีแล้ว
ไปยังยังยังเข้าบ้านเข้าบ้านเนี่ยเข้าบ้านให้เขาเข้าบ้าน เขาก็กลัวมันไปดมน่องเขาเลยเข้าบ้านไปเลยคุณขาวเข้าบ้านเข้าบ้านยังเลยยังเลย เดี๋ยวไปทำพับตรงนู้นก่อน จะมากูดกับ จะมากูดกับ สามสี แต่เขาก็คงไม่ทำอะไรกันแล้วค่ะ ดูเถอะค่ะ นี่แหละไอ้เจ้าขาวเนี่ยมันร้าย ยังอยู่นี่กลัวถ้าที่ไหนอะ สามสีเก่ง มันยังจ้องมันจ้องมันจ้องจะมาทำ แมวดูสิดูสิมันร้ายนะ มันร้ายปะ อ่ะนี่ก็ตึกสองด้านกูเข้าบ้านไปลูก เข้าบ้านไปลูก นี่มึงโนรถ มากูดไม่ทำน้องนะเดี๋ยวพี่พิมพ์ลงเท่านี้ก่อนนะคะ ดูมัน ดูมันหลบรถซะที่ไหนอะดูสิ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 มันไม่ยอมหลบรถ มันยอมหลบรถซะที่ไหนไอ้ขาว ดูเถอะนะ นี่ประจันหน้ากันอยู่ แล้วเขาประจันหน้ากันอยู่ สอง สองน้องหมานะคะ กับหนึ่งแมว เจ้าสามสี่กลัวซะที่ไหนเจ้าของเดินอย่างนี้ เป็นหมาที่เจ้าของเก่าทิ้งไว้นะคะไอ้เจ้าขาวเนี่ย เอามากูเข้าบ้านไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านไปลูกเข้าบ้านไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านไป ยังอย่าทำน้องลูกไม่ทำน้องนะ เข้าบ้านไป ไอ้สามสีก็ตามติดตามติดพี่พิมพ์เลยนี่ เราจะไปอยู่ตามต้นไม้เขาจะปลอดภัยนะคะเวลาเขาหลบหมาหลบอะไร นี่ทางเข้าบ้านมันจะรกๆหน่อย มันจะมีต้นผักขมพี่พิมพ์ก็ไม่ยอมถอนออกนะคะ ปล่อยให้เขาแพร่พันธุ์ก็ถือว่ามันมีประโยชน์ค่ะ ถือว่ามันมีประโยชน์นะคะ เราจะเอาเขาออกเมื่อไหร่ก็ได้ มันง่ายค่ะต้น ผักขมยอดอ่อนๆเอาไปผัดกินได้ค่ะ พวกเบาหวาน นะคะดูสิ ฉลาดแสนรู้ที่สุดเลย ฉลาดที่สุดเลยสามสีของแม่เนี่ย พี่พิมพ์ลงเท่านี้ก่อนนะคะ